เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องเรียนว่ามันก็เป็น ผมเรียกว่าอาจจะเกิดจากการประสานงานนะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยที่มันเป็นการประสานงานหน้างานนะครับโดยเป็นการในที่ประชุมสภาซึ่ง ก็มีความขลุกขลักแล้วก็มีความไม่เข้าใจกันนะครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในสภาเนี่ยมันก็มันก็เกิดจากการเอ่อเรียกว่าให้ความเห็นที่ที่ใส่กันไปใส่กันมานะครับระหว่าง ฝากฝั่งรัฐบาลกับทาง พรรคเพื่อไทยแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าพอในท้ายที่สุดเนี่ย สมาชิกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการลุกขึ้นที่จะที่จะพูดถึงจุดยืนโดยโดยโดยพูดถึงในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับทีนี้พอพอพูดแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่พรรคก้าวไกลเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องลุกขึ้นแสดง แสดงจุดยืนนะครับเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ที่เรียนไปแล้วนะครับว่าก็เลยจำเป็นที่ต้องแสดงจุดยืนว่าความเห็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความเห็นของพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลก็เห็นต่างออกไปด้วยความที่ เเราก็เป็นพรรคการเมืองคนละพรรคกันนะครับมันก็มีแนวคิดมีแนวทางที่มันแตกต่างกันนะฮะแต่ก็จำเป็นครับที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ เราจะต้องหา จุดร่วมนะฮะก็คือแสวงหาจุดร่วมแล้วก็สงวนจุดต่างเพื่อที่จะให้เสถียรภาพของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยเข้มแข็งที่สุด ในภาวะนี้ซึ่งเป็นวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นกับฝั่งรัฐบาลนะฮะเป็นวิกฤตของ การประชุมสภาที่รัฐบาลเองก็ไม่สามารถที่จะประคองต่อไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ ฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยก็คงจะต้องพูดคุยกันมากกว่านี้ทำความเข้าใจกันมากกว่านี้แล้วก็เพื่อให้มีพลังนะครับสูงมากมากกว่านี้ที่จะโค่นล้มรัฐบาลได้ครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ต้องเรียนว่า โดยเฉพาะในในในระดับของ Twitter เนี่ยคงไม่ทราบหรอกครับว่า account ไหนเนี่ยเป็นเป็นของใครนะครับมันเป็นเรื่องของออร์แกนิกมากที่ แฟนคลับของแต่ละพรรคเนี่ยก็จะออกมาแสดงความเห็นนะครับแต่ว่าถ้าถ้าถามว่าถ้าในส่วนของ ระดับสสนะครับของพรรคเนี่ยเราก็พยายามพูดคุยกันนะครับให้ให้ เอาเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าผ่อนผ่อนผ่อนหนักเป็นเบาหน่อยนะครับในการแสดงความเห็นต่างๆแต่ว่าผมคิดว่า ประเด็นปัญหานี้อาจจะมาจาก ผู้สนับสนุนพรรคนะครับซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นเป็นเป็นออร์แกนิกจริงๆแล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นของก้าวไกลก็ดีของเพื่อไทยก็ดีเนี่ย พวกเราเนี่ยก็ไม่อยากจะจะเห็นความ ความแตกแยกกันนะครับระหว่าง พรรคพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับที่เราจะยังยังมี ภารกิจร่วมกันนะครับที่จะล้มรัฐบาลนี้
ต้องขออนุญาตขำนะ ก็ก็ใช้คำว่าดราม่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะครับจริงๆไม่ได้ไม่ได้มี ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายหรอกครับมันก็เป็นวิธีการทำงานซึ่งเราเคารพซึ่งกันและกันอยู่แล้ว มันมีหลักทั่วไปกับหลักเฉพาะนะครับ คือหลักทั่วไปเนี่ยเราเห็นพ้องต้องกันว่าเราต้องใช้ การตรวจสอบการทำหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาล แต่เราก็มีข้อเว้นนะครับ ข้อเว้นอย่างเช่นบรรพุธถ้ามีกฎหมายสำคัญเนี่ยเราก็คุยกันว่าบางบางบางเรื่องบางประเด็นนะ นะครับเราก็อาจจะมีมติเป็นเฉพาะเฉพาะไปเพราะเรื่องนี้เราสนับสนุนเต็มที่นะ รวมทั้งองค์ประชุมหรือลงการลงมติเนี่ยลงมติเนี่ยเราแน่นอนอยู่ทำทุกทุกคนทำ อันนี้คือคือแนวทางนะครับ ซึ่งแนวทางอย่างนี้เนี่ยผมเองฐานะเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็อาจจะต้องขออนุญาตรับผิดว่ามันอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้เหมือนกันเพราะว่าการตัดสินว่าเรื่องไหนสำคัญไม่สำคัญเนี่ย ทางที่ประชุมหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นผู้ตัดสินนะครับเรามอบให้ทางวิปเขาไปดูว่าเรื่องใดจะเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรบางทีเนี่ย วิปก็ไม่ได้คุยกันในเรื่องประเด็นพวกนี้เพราะว่าเรายอมรับเรื่องของสิทธิ การทำหน้าที่ของแต่ละพรรค แต่ละพรรคก็ไปประชุมพรรคกันเองนะครับว่าเรื่องนี้เขาเห็นว่าเขาจะต้องทำแต่อีกพรรคหนึ่งบอกเห็นว่าไม่ควรไม่ควรเป็นองค์ พรรคนี้บอกเป็นควรเป็นองค์ถ้ามีความเห็นต่างอย่างนี้เนี่ยผมก็แจ้งในที่ประชุมตลอดเวลาว่าเราไม่ก้าวล่วงนะเรื่องมติ คุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นสิทธิ์เลยนะครับเราจะไม่ก้าวล่วง นะครับอันนี้คือวิธีปฏิบัตินะครับซึ่งวิธีปฏิบัติแบบนี้อาจจะเกิดความสับสนได้ ซึ่งต่อไปผมอาจต้องเปลี่ยนวิธีการในประชาธิปไตยยิ่งมีความเห็นต่างยิ่งดีครับยิ่งดีแต่ความเห็นต่างนั้นต้องมีข้อสรุปชัดที่จะอธิบาย ต่อพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศได้ นะครับเน้นนะครับระหว่างเรากับก้าวไกลหรือไม่ว่าพรรคร่วมใดๆเนี่ยเราเราเรายึดหลักใหญ่เป็นหลัก นะครับส่วนวิธีการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเคารพสิทธิซึ่งกันและกันไม่ได้มีดราม่าอะไรที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งหรอกครับ